อนุญาตไปที่หุ้นเด่นก่อนนะคะ
หุ้นเด่นวันนี้นะครับ
จะบอกว่าหุ้นเด่นวันนี้เป็นหุ้นไซส์เล็กหน่อยที่เราพยายามเลี่ยงการแรงขายของ
ฝรั่ง
ต่างชาติหรือสถาบันเองก็ตาม
อา สถาบันก็ค่ะ
นะคะ วันนี้ก็เลยเลือกหุ้นเด่นเป็นตัว PJW ปัญจวัฒน์นะคะวันที่ต้องเป็นวันที่เจ็ด
ครับซึ่ง ใช่ อ้อ ซึ่งตัวนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าแข็งแรงมาก
เขียนวันที่
แข็งแกร่งถ้าเทียบกับตลาด โอ้โฮ ตลาดเมื่อวันพุธที่ลงแรงนะปัญจวัฒน์นี่ต้องบอกว่าให้ดูชาร์ตนิดหนึ่ง
เออให้ดู ค่ะ
โอ้โฮ วิ่งสวนด้วยครับ
เพราะว่าเขาเพิ่งเข้าเซตค่ะ
อา
จาก เอ็ม เอ ไอนะคะมาเข้าเซตในวันที่
อามีข่าวดีนี่เอง ครับผม
สามสิบ มีนา อ่า ปิดไปซะแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่
อืม
เอ่อ ตัว เดี๋ยวนะคะ ปิดแล้วอะ ทำไงดี อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับเข้ามาที่ตัว Fundamental ก่อน
อา
สำ- สำหรับตัวปัญจวัฒน์นะคะ ที่ ที่กรดบอกว่า เอ่อ วิ่งสวนตลาด เพราะว่านอกเหนือจากเข้าเซต
ครับ
วันที่ สามสิบ มีนานะคะ
ครับ
ปีนี้จะเป็นปีที่เขาฟื้นทุกธุรกิจ
อืม
ปีที่แล้วคือเขามีโรงงานที่จีน มีสองโรงงานที่จีน
อ๋อ
อยู่เทียนจิน แล้วก็เจียงซู แล้วก็จีนเนี่ยมีความแบบ คือโควิดไง เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเรื่องโควิดเพราะฉะนั้นก็จะมีการขอให้
อืมๆๆ ๆเข้าใจ
เอ่อ ภาคโรงงานเนี่ยมีการปิด คือปิดโรงงานเป็น สองอาทิตย์มั่ง หนึ่งเดือนมั่งอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ในมุมของโรงงานเนี่ย พอ พอปิดโรงงานปั๊บมันมี fixed cost มันมี
ครับ
มันมีเครื่องจักรที่จะต้องแบบ คือจ่ายค่าเสื่อมมีค่าคนงานที่เราต้องจ่ายค่าคนงานใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นโรงงานที่จีนในปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนไป สามสิบ ล้านเฉพาะที่จีน แต่ว่าณวันนี้จีนไม่ได้ปิดโรงงานแล้ว แถมกลับมาเปิดเร็วขึ้นด้วยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย เอ่อ เอาแค่ สามสิบ ล้านที่ขาดทุนเนี่ยเข้ามาอยู่ในปีนี้กลับมา
อา กลับมาอืม
เพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะมีแต้มต่อจากโรงงานที่จีนที่ไม่ได้ปิดแล้วเนี่ย สามสิบ ล้าน ส่วนธุรกิจอื่นๆ อย่างที่เขาขายตัวกระป๋อง
กระป๋องน้ำมันเครื่อง
พลาสติก น้ำมันเครื่องตามการเดินทางเพราะฉะนั้นการเดินทางในบ้านเราเนี่ยมีเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้ว
อา อืม มาขึ้นแล้ว
อันนี้ก็ฟื้นตัว คือฟื้นมาอยู่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกที่ขายนมขายโยเกิร์ตเป็นพลาสติกแพคเกจจิ้งที่เป็นลักษณะเป็นถ้วย
อืม อือฮึ
อันนี้ก็คือตามการเปิดเมืองในบ้านเราเหมือนกัน คือล้อไปกับการเปิดประเทศในบ้านเราตั้งแต่ปีที่ผ่านมา พอต่างชาติเข้ามาเติม ต่างชาติเข้ามา เขาก็อาจจะเข้ามาซื้อตามร้านสะดวกซื้อเป็นนมเป็นโยเกิร์ตอะไรสำหรับอาหารเช้าหรืออาหารค่ำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
อันนี้ก็จะเข้ามาหนุนอีก part หนึ่งที่เป็นชิ้นส่วนยานยนต์ที่เป็นชิ้นส่วนพลาสติกที่แบบแผงคอนโซลหรืออะไรก็ตามที่อยู่ในในห้องเครื่องของรถยนต์
อืม ๆ
ปีที่แล้วอ่ะได้ backlog เข้ามาตุนเยอะค่ะ เพราะว่าลูกค้าของเขาคือวันนี้เขาเป็น first tier แล้วนะคะ
อ๋อ
พอจริงๆก็เป็น first tier มาสักเป็นหลายปีแล้วพอเป็น first tier มาปุ๊บเนี่ยแล้วเกิดการเปลี่ยนอย่างค่ายรถยนต์ค่ายใหญ่เอ่อของ
จะเปลี่ยน model
ใช่เวลาเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนอะไรเขาก็จะได้ด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกธุรกิจในปีนี้ฟื้นตัวจะเริ่มเห็นตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งเลย
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาในปีที่แล้วคือเม็ดพลาสติกมันแพง
อ้อ
ปีที่แล้ว
ต้นทุนก็เลยแพง
ต้นทุนแพงแล้วก็เริ่มไอ้ของแพงเนี่ยทยอยใช้หมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน
อืม
จนในไตรมาสหนึ่งเนี่ยยังเหลือต้นทุนที่แพงอยู่แต่ว่าน้อยมากค่ะ วัตถุดิบที่แพงๆเนี่ยจะหมดไปเลยเดือนเมษาเป็นต้นไป แต่ในไตรมาสหนึ่งก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าต้นทุนเนี่ยมันลดลงเยอะมากต้นทุนแพงนะคะลดลงเยอะมากเพราะฉะนั้นน่าจะเริ่มเห็นกำไร turnaround ตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งเอ่อไตรมาสสี่เนี่ยเขาทำกำไรอยู่แค่สิบเอ็ดล้านจากปกติที่ควรจะสี่สิบล้านต่อ quarter นะ
อื ม
ไตรมาสสี่เหลือแค่สิบเอ็ดล้านไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าน่าจะกลับมาได้ประมาณสักสามสิบล้านอะสามสิบ
หายไป
สามสิบกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกัน คิว ออน คิว ก็เลยจะโตแบบหนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว เทียบ year on year อาจจะยังสู้ไม่ได้เพราะว่าวัตถุดิบตอนนี้แพงกว่าปีที่แล้วแต่เดี๋ยวไตรมาสสองจะค่อยๆดีขึ้นเพราะฉะนั้นโมเมนตัมกำไรก็จะเป็นลักษณะค่อยๆ ramp up ขึ้นไปนะคะ
อืม
ส่วนแนวรับแนวต้านก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแนวรับเนี่ยสี่บาทสี่สิบ สี่บาทสามสิบส่วนแนวต้านนะคะก็คือสี่บาทห้าสิบแล้วก็ไปอีกทีเอ่อสี่บาทหกสิบแล้วไปอีกทีก็คือสี่บาทแปดสิบส่วนราคาเป้าหมายเนี่ยเราใช้ พี อี ยี่สิบ เท่าอันนี้คือรวม warrant ที่แปลงสภาพเข้ามาแล้วด้วยจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นนะคะราคาเป้าหมายเนี่ยห้าบาทสี่สิบสำหรับตัวปัญจวัฒน์ก็เลยเลือกมาเป็นหุ้นเด่นของวันนี้ค่ะ
ครับผม